ทอดไข่ได้แต่อย่าทอดทิ้งครับ นี่ครับเป็นกะเพราสูตรโบราณนะครับที่พ่อผมได้สอนไว้เราจะไม่เอาเครื่องลงไปผัดก่อนครับเราจะผัดตัวนี้ก่อนครับให้มันคายน้ำมันออกมามันจะแห้งและอร่อยครับ นี่ครับ ส่วนในพริกในเครื่องตำของเราก็จะมีข่ามีกระเทียมพริกตามจริงเราก็ต้องมีอีกพริกหนึ่งครับนั่นก็คือพริกไทย เราจะให้มันระเหยแบบเหลือแต่น้ำมันครับรอสักครู่ครับไก่เราจะได้แห้งแล้วก็กะเพราจะได้ร่วนและอร่อยครับ นี่ครับน้ำล้างครกครับใส่ไปเลยครับ ใส่จาน
使い古された愛してるも君を思って口にすれば。
เมื่อกี้ลืมอัดนะกินได้จะหมดจานแล้วแหละเพิ่งจะมาอัดตอนนี้ปกติเราคุยกันนะคุยแบบปกติเลยชีวิตประจำวันเนี่ย
หอม ไม่หอมดีว่ะ กะเพราแดงหรือบางคนก็เรียกกะเพราม่วงนะใช่ป่ะ
ก็ขอบกายพันธุ์
เคยกินกะเพราเนื้อไหม
ไม่ชอบกินเนื้อเท่าไหร่
ลอง
เห็นเห็นหน้าวัวแล้วสงสารมัน แต่ถ้าอร่อยก็กินนะ ปกติไม่ค่อยกินเนื้อไง ตอนไปทำงานเนี่ย นี่ไปเจอร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งอะ แล้วพ่อเขาสั่งให้เฮ้ยเอาก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะ แล้วก็นึกนึกว่าเนื้อหมูเปื่อยไงก็กินเข้าไปเฮ้ยอร่อยป่ะ
อ่า
หมดถ้วยแล้ว แล้วเขาบอก เฮ้ยพ่ออีกจานอีกจานได้ไหม เขาบอกอ๋อได้ได้ เนื้อนะเอ้าเนื้อเหรอ ไม่รู้เนี่ยอร่อยขนาดเนี้ยนี่แหละครับมีแค่นี้แหละ
เนื้อที่เป็นใบอ่ะ
ไม่ใช่
อ๋อ
ไงมุกจางจากจิ้งจกถึงก็ร้องกันเลย นั่นแหละครับ คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไร เราแค่มาฝึกความครีเอทีฟกันนะฮะจริงๆก็ทำกะเพราเล่นๆนะฮะแล้วก็ไม่มีอะไรก็เลยหยิบกล้องมาถ่ายฮะไหนฝากช่องหน่อยครับฝากช่องหน่อย ครับ ฝากช่องหน่อยฮะ
อย่าลืม กดไลค์กด subscribe และกดติดตามช่องเกษตรนกเอี้ยงของพวกเราด้วยนะครับ ดูดิเสียวไอ้เหี้ย